ไปเถอะจ้ะไปหาเก็บเห็ดแถวๆนี้ ป่าแถวนี้รกๆแต่ก็มีเห็ดอยู่จ้ะ จะออกไปทางนู้นจะโล่งๆหน่อย ตรงนี้ป่ามันทึบๆยังไงไม่รู้ แถวนี้ไม่เห็นมีใจ แถวนี้ไม่เห็นจะมีเห็ดขึ้นสักอย่างเลย แล้วเข้ามามองหลายรอบเลยจ้ะแถวเนี้ยจะไม่มีเห็ด เป็นแต่ไม้อะไรก็ไม่รู้ เห็นคนอื่นเขาเก็บเห็ดมันปูจ้ะน้องก็ลองหาไม่มีเลย มีแต่เห็ดนางรมจริงๆจ้ะ แล้วนี่มันดอกอะไรจ้ะนี่ มันเหมือนดอกอะไรเนาะแถวเมืองไทยเคยเห็นอยู่นะแต่จำไม่ได้ จ้ะมีอยู่สองสามต้นตรงนี้ ป่าหน้านี้เขียวงามจ้ะ ว้าวน้อยเจอแล้วจ้ะนู่นไกลๆนู่นจ้ะเห็นไหมใครเห็นมั่ง นั่นจ้ะมองไปก็เห็นแล้วจ้ะใครเห็นบ้างเอ่ย มีเห็ดงอกอยู่น่าจะได้หลายช่ออยู่จ้ะ3 ช่อ4 ช่อไม่รู้จะเอาถึงหรือเปล่าน่าจะสูงอะจ้ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเนาะ ป่าก็รกๆจ้ะแถวนี้ จะพี่น้อง สวยอีกแล้วจ้ะ ให้ดูใกล้ๆจ้ะ ข้างบนนู้นก็มีเอาถึงป่ะเนาะ พยายามเอาให้ถึงเนาะวันนี้มันมีไม่เยอะได้ดูแล้วนะ นี่จ้ะเก็บจ้ะเก็บสวยขนาดนี้เนาะ วันจะเอากิ่งไม้ออกสวยไหมจ๊ะโอ้ยถ่ายให้ดูก่อนเก็บ คือมีขอนไม้มันก็เกิดอะจ้ะ โอ้ยุงกัดโอ้ยเหนียว จ้ะ จ้ะสวยอีกแล้ว อุ้ยหล่น จ้ะข้างหลังยังสวยอยู่เลย จ้ะ แล้วจ้ะมันงอกอยู่มันสูงเอาไม่ถึงจริงๆจ้ะ ไม่รู้จะเอายังไงอันนี้ยังพอยื้อๆเอาได้ โอ้ เห็ดสูง เห็ดสูงสะอาดสวยแต่ว่าเขาเก็บลำบากเนาะ จ้ะ แต่มีแมง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่จ้ะอันนี้ไม่ค่อยสวย เหมือนจะเน่าเลยนะเห็นไหม สอย วันนี้สอยเห็ด สอยมันจะหล่นหรือเปล่าเนาะนั่นไงนั่นไงหล่นมาแล้วอุ้ย นี่จ้ะหล่นมารับได้ด้วย เอ๊เก่งเก่งวันนี้สอยไม่หล่นพื้น รับได้ด้วย สอยอันนั้นอีกจ้ะ จ้ะเดี๋ยวสอยอันนี้อีก อันนี้จะรับได้ไหมเนาะ โอ้ รับหล่นอุ้ยหล่นไปแล้วอ๋อ ดูอันนี้เละเลยจ้ะ เอาสอยเห็ดสอยเห็ด แล้วอันนู้นเอาไม่ถึงจริงๆจะสุดเอื้อม มีคนบอกน้อยเก็บเห็ดเก็บให้หมดหน่อย <laughs> จะอันนู้นมันสูงจริงๆจะสุดเอื้อมเลยจ้ะ อ้าว ขอนเห็ดอันนี้ อ้าวอันนี้ก็ขอนเห็ดนะจ๊ะทำไมมีคนมาล้มแล้วจ้ะ ใครมาล้มขอนเห็ดน้อยเนาะอันนี้อยู่ข้างทางเลยจ้ะเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลย อยู่ข้างทางเดินนี่จ้ะ มันจะมีต้นอยู่ใกล้ๆทางเดินด้วย จ้ะเดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้จ้ะ แล้วนี่จ้ะตรงนี้ก็มีอีกแล้ว ดอกสวยๆเห็นไหม ยังไม่แก่หรอกจ้ะ โอ้ยุงเยอะมากเลย เข้าไปดูเข้าไปดู จ้ะ นี่จ้ะเห็นไหม อันนี้ขอนใหญ่ต้นใหญ่เลยจ้ะปีที่แล้วน้องก็มาเก็บ2 ครั้งเลยจ้ะต้นเนี้ย งอกอีกแล้วจ้ะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้เก็บต้นใหญ่แต่ปีนี้เรายังไม่ได้เก็บต้นนี้สักครั้งเลยจ้ะเพิ่งจะงอก คือมันงอกครั้งหนึ่งอะจ้ะเห็นไหมรอมันแก่ไปแล้ว แต่มันเพิ่งจะงอกใหม่มาไม่ทันมัน แล้วนี่จ้า2-3 กอตรงนี้เก็บได้อยู่จ้ะเนี่ย กำลังเก็บเลยแบบนี้น้อยชอบเห็นไหมเหลืองอร่ามเลยจ้ะ เอ้ย โอ้ย มาจ้าทุกคนมาเก็บด้วยกัน มีเก็บประจำเลยจ้าแถวนี้ มีคนถามขอซื้อนะจ๊ะ แต่ว่า น้อยไม่รู้จะส่งไปให้ยังไง จริงๆน้อยจะไม่ขายหรอกจ้ะ อยากจะเก็บส่งไปแบ่งกันกินนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้จะเก็บไปแบ่งกันยังไงเนาะ น้อยจะเก็บแบ่งกันกิน แต่ว่า โอ้ย มันมีแมลง แต่ว่าน้อยก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปให้ยังไงเนาะ ส่งไปเห็ดก็คงจะเน่าหมดเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ สวยสวยกอนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย ต้นเนี้ยปีที่แล้วน้อยก็มาเก็บจ้ะ ส่วนมากเห็ดมันก็นี่แหละจ้ะ มันก็งอกที่เดิมๆเนาะ มันมีแมลงอะจ้ะ ถ้าต่ำๆยิ่งต่ำๆติดพื้นดินนะจ๊ะ มันจะเน่า มันจะมีพวกหนอนเจาะก็มี เก็บไปบ้านก็ต้องเช็คก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเอาหนอนไปบ้าน เอาแมลงเข้าบ้านด้วย เราต้องไปวางไว้นอกบ้านก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไปนั่งดูมันว่ามันมีแมลงหรือเปล่า เพราะว่าในป่าแมลงเยอะมากจ้ะ หน้าเนี้ยจ้ะ กอนี้สุดยอดเลยจ้ะ เห็นไหมจ้ะ กอนี้สุดยอดเลย เห็นไหมจ้ะ ไม่ผิดหวัง มาได้ตลอดเลยจ้ะ จ้ะ แล้วก็กอนี้ มีต้นละ 2-3 กอจ้ะ ช่วงนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่ ว้าว ลมจ้ะ มันหล่น โอ้ย เห็นไหม มีแมลงอยู่จ้ะ แต่ก็ยังไม่เน่านะ อย่างเงี้ยแมลงเยอะมาก ต้องระวังจ้ะ แมลงเยอะมาก ต้องระวังจ้ะ เต็มถุงเหมือนเดิม เยอะมากเห็ดช่วงนี้ จ้า วันนี้ลากันแค่นี้เลยจ้า บ๊ายบาย